สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิเดช เรืองศักดิ์ รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สองสามศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Alien Attack ให้ดูนะครับ อันดับแรกแล้วก็เข้าไปที่เกมนะครับ ผมเก็บไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือหน้าเกมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีกดปุ่มเล่นนะครับ Gameplay Event Sheet นี่ก็จะเป็นใส่ข้อมูลต่างๆลงไปนะครับ พวกไอเทม พวกอะไรอย่างนี้นะครับ Gameplay Layout ครับ ก็จะเป็นแบบรูป รูปเอเลี่ยน รูปรถถัง รูปเอฟเฟกต์ระเบิด รูปไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นหน้า game over ของผมนะครับ นี่เป็นเมนู Event Sheet นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยนะครับ เกมที่ผมสร้างไว้นะครับ กดเล่นตรงนี้นะครับ หรือว่า Control Enter ได้นะครับ แล้วก็จะกด Play เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ก็จะเป็น มีเสียงยิงปืนด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นไอเทมนะครับผม นี่ก็เป็นเอเลี่ยน ไอเทมสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับ ผมก็จะ drop ตามเอเลี่ยนนะครับ คะแนนตรง อันนี้จะเป็นกระสุนสีแดงๆนะครับผม ก็จะเป็นคือก็คือแบบสามารถยิงเอเลี่ยนตายได้ในหนึ่งนัดนะครับ นี่เป็นบอสของเรานะครับ อ่า ก็จะมีเลเวลหนึ่งแล้วก็เป็นเวลานะครับ นับถอยหลังนะครับ ก็จะมีสกอร์คือคะแนนนะครับ อยู่ที่เจ็ดพันนะครับ ไอเทมก็จะมีอยู่สามสีนะครับผมได้แก่สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ เดี๋ยวมาลอง รอให้มันเป็นที่หน้า game over ดูนะครับ แล้วก็รออ่าให้เอเลี่ยนมันผ่านไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ game over เลยนะครับ อ่า หน้าตาเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม game over แล้วก็นี่เป็นคะแนนที่เราทำได้นะครับผม ผมทำได้อยู่ที่ แปดพันสองร้อย นะครับ ก็ขอบคุณครับ